สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรางคณา สุภโกศล รหัสนักศึกษา 64121880013 วันนี้จะมาพูดถึงครูประถมศึกษาในศตวรรษที่ 21 นะคะ ในหัวข้อเรื่อง นวัตกรรมสื่อการสอนในศตวรรษที่ 21 ค่ะ
สื่อการเรียนการสอนนั้น หมายถึง ตัวกลางหรือช่องทางถ่ายทอดองค์ความรู้ ทักษะประสบการณ์จากแหล่งเรียนรู้ไปสู่ผู้เรียน และทำให้เกิดความรู้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยสื่อการเรียนที่นับได้ว่าเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ผู้เรียนผู้สอนได้แสดงบทบาทและเกิดความเข้าใจในวิชาที่เรียนที่สอนกันได้มากขึ้น สื่อการเรียนการสอนเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนการสอนในแต่ละคาบ ทั้งนี้เพราะสื่อการเรียนการสอนมีคุณค่าและประโยชน์ต่อการเรียนการสอนในหลาย ๆ ด้าน ด้วยกัน คือ 1. ช่วยให้ครูกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความตอบสนองตามที่คาดหวังจะให้เกิดในตัวนักเรียน 2. ช่วยให้ครูจัดประสบการณ์ให้นักเรียนได้หลายรูปแบบ 3. ช่วยครูในการเพิ่มพูนประสบการณ์ ความรู้ให้แก่นักเรียน 4. ช่วยให้ครูจำลองแทนของจริงที่ไม่สามารถนำมาให้ดูได้ 5. ช่วยครูสื่อความหมายกับนักเรียนได้ดีขึ้นค่ะ ครูสามารถใช้สื่อ 2 วิธี คือ 1. ครูให้สื่อในการเรียนการสอนโดยยึดวัตถุประสงค์ เนื้อหา และกิจกรรมเสนอให้นักเรียนดูโดยตรง เช่น ใช้บทเรียนสำเร็จรูป ชุดรูปภาพ 2. ครูใช้สื่อองค์ประกอบในการอยู่ในกระบวนการเรียนการสอน โดยครูและสื่อจะต้องเข้าไปสัมพันธ์กับวัตถุประสงค์เนื้อหา กิจกรรม และตัวนักเรียน เช่น การใช้วิดีทัศน์ เป็นสื่ออันหนึ่งในการเรียนการสอน เมื่อชมวิดีทัศน์แล้ว มีกิจกรรมอื่นตามมา เช่น มีใบงาน ตอบคำถาม สรุป เป็นต้นค่ะ หลักในการเลือกสื่อในการเรียนการสอน ในการเรียนการสอนในแต่ละครั้ง ครูควรพิจารณาเลือกสื่อในการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับเรื่องต่อไปนี้ จะช่วยให้ผู้เรียนสนใจ สนุกสนาน และบรรลุวัตถุประสงค์ค่ะ 1. ความเหมาะสม สื่อเหมาะกับเนื้อหาและวัตถุประสงค์ 2. ความถูกต้อง สื่อช่วยให้นักเรียนได้ข้อสรุปและถูกต้อง 3. ความเข้าใจ สื่อช่วยให้นักเรียนรู้จักคิดอย่างมีเหตุผล 4. ประสบการณ์ที่ได้รับ สื่อช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์ให้แก่ผู้เรียน 5. เหมาะสมกับวัย สื่อมีความยากง่ายเหมาะสมกับระดับการเรียนการสอน ความสนใจและความต้องการของผู้เรียน 6. เที่ยงตรงในเนื้อหา สื่อช่วยให้ผู้เรียนเรียนรู้เนื้อหาที่ถูกต้อง 7. ใช้การได้ดี เพื่อใช้สื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการเรียนรู้ 8. คุ้มกับราคา ผลที่ได้รับคุ้มกับเวลา เงิน และการเตรียม 9. ตรงกับความต้องการ สื่อนั้นช่วยให้นักเรียนร่วมกิจกรรมตามที่ครูต้องการ 10. ช่วงเวลา ความสนใจ สื่อช่วยกระตุ้นให้นักเรียนมีความสนใจ ช่วงเวลานานพอสมควรค่ะ ประเภทของสื่อการเรียนการสอน เช่น สื่อโสตทัศน์ เป็นสื่อที่นับได้ว่าเป็นจุดเริ่มของการเรียนการสอน โดยเป็นสื่อที่บรรลุหรือถ่ายทอดข้อมูล เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ด้วยการได้ยินเสียงและเห็นภาพ สื่อที่ใช้กันมาตั้งแต่ดั้งเดิม เช่น หนังสือตำราเรียน ภาพของจริง ของจำลอง จะเป็นสื่อที่บรรลุเนื้อหาในตัวเองค่ะ ในปัจจุบันนี้มีการเพิ่มสื่อขึ้นมากขึ้นนะคะ เราก็ได้ยกตัวอย่างมา 3 ประเภท ดังนี้ค่ะ 1. สื่อไม่ใช้เครื่องฉาย เป็นสื่อที่ใช้ทางทัศนะโดยไม่ต้องใช้เครื่องฉายร่วมกัน ได้แก่สื่อภาพที่สามารถถ่ายทอดเนื้อหา เช่น ภาพกราฟิก กราฟแผนที่ของจริงของจำลอง 2. สื่อเครื่องฉาย เป็นวัสดุอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อการสื่อสารด้วยภาพ หรือทั้งภาพทั้งเสียง อุปกรณ์มีทั้งแบบฉายตรงและฉายอ้อม 3. สื่อเสียง เป็นวัสดุและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อการสื่อสารด้วยเสียง อุปกรณ์เครื่องเสียงจะใช้ถ่ายทอดเนื้อหาจากวัสดุแต่ละประเภทที่ใช้เฉพาะอุปกรณ์นั้น เพื่อเป็นเสียงให้ได้ยิน สื่อกับผู้สอน 1. การใช้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ประกอบการเรียนการสอน เป็นการช่วยบรรยายในการเรียนการสอนน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ทำให้ผู้สอนมีความกระตือรือร้นในการสอนมากกว่าวิธีการที่เคยใช้การบรรยายเพียงแต่อย่างเดียว และเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองให้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ 2. ช่วยแบ่งเบาภาระของผู้สอนในด้านการเตรียมเนื้อหา เพราะสามารถนำเนื้อหามาใช้ซ้ำได้ 3. เป็นการกระตุ้นให้ผู้สอนตื่นตัวอยู่เสมอในการเตรียมและผลผลิตวัสดุและเรื่องราวใหม่ๆ เพื่อใช้เป็นสื่อการสอน ตลอดจนคิดค้นเทคนิควิธีการต่างๆ เพื่อให้ความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ สื่อกับผู้เรียน 1. เป็นสิ่งที่ช่วยให้เกิดความรู้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะช่วยให้ผู้เรียนสามารถเข้าใจกับเนื้อหาบทเรียนที่ยุ่งยากซับซ้อนได้ง่ายขึ้นในระยะเวลาอันสั้น 2. สื่อจะช่วยกระตุ้นและสร้างความเข้าใจให้กับผู้เรียน ทำให้เกิดความรู้สนุกสนานและไม่รู้สึกเบื่อหน่ายในการเรียน 3. การใช้สื่อจะทำให้ผู้เรียนมีความเข้าใจตรงกัน หากเป็นเรื่องของนามธรรม และยากต่อความเข้าใจ และช่วยให้เกิดประสบการณ์ร่วมกันในวิชาที่เรียน 4. สื่อช่วยให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียน ทำให้เกิดมนุษยสัมพันธ์อันดีในระหว่างผู้เรียนด้วยกันเองและผู้สอนด้วยการสร้างเสริมลักษณะที่ดีในการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ 5. ช่วยแก้ปัญหาเรื่องของความแตกต่างระหว่างบุคคล โดยการจัดให้มีการใช้สื่อในการศึกษารายบุคคลค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ มาดูหลักของการเรียนการสอนค่ะ 1. สื่อนั้นต้องสัมพันธ์กับเนื้อหาบทเรียน และจุดมุ่งหมายที่จะสอน 2. เลือกสื่อที่มีเนื้อหาถูกต้องทันสมัยน่าสนใจ และเป็นสื่อที่ให้ผลต่อการเรียนการสอนมากที่สุด ช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจเนื้อหานั้นได้ดีเป็นลำดับขั้นตอน 3. เป็นสื่อที่เหมาะสมกับวัย ระดับชั้น ความรู้และประสบการณ์ของผู้เรียน 4. สื่อนั้นควรสะดวกในการใช้ มีวิธีการใช้ไม่ซับซ้อนยุ่งยากจนเกินไป 5. ต้องเป็นสื่อที่มีคุณภาพ มีเทคนิคการผลิตที่ดี มีความชัดเจนและเป็นจริง 6. มีราคาไม่แพงจนเกินไป หรือถ้าจะผลิตเองควรคุ้มกับเวลาและการลงทุนค่ะ